สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้นะครับมีฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้ส่งรถสไลด์นะครับ ส่งรถตู้ครับโดยรถสไลด์นะครับ ไปให้พี่ๆ FC นะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ เราก็ยินดีส่งนะครับ นี่มีบริการส่งรถสไลด์นะครับ เช้านี้ตอนนี้ 7:35นะครับ ก็ตื่นเช้านะครับ มาส่งรถให้ลูกค้านะครับ นี่คันนี้นะครับรถตู้ commuter ฮถ6109 นะครับ ปี 2018 ราคา 819,000 นะครับ เป็นรถหน่วยงานของกรมอนามัยนะครับ ด้านในเนี่ยแต่งเบาะ VIP ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน นี่ อันนี้นะครับเป็นสภาพที่รอปล่อยนะครับ เช้านี้ขึ้นรถสไลด์ สเปคคันนี้นะครับกล้อง หน้ากล้องหลังมีครบนะครับ จอ Android มีให้ครบๆเลยครับ คันนี้1ไมล์112,000 กิโลนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อสด ครับ นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศ การส่งรถสไลด์นะครับ เช้านี้ 7:30นะครับ เราก็ยินดีส่ง ไปแล้วนะครับฮถ6109 นะครับ รถตู้ Toyota Commuter 3.0 เกียร์ออโต้ ปี 2018 นะครับ สเปคเบาะ VIP นะครับ เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ เบาะหน้าเป็นแบบ captain seat นะครับ ไปซะแล้วนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อสดนะครับ อยู่จังหวัดไหนเราก็ยินดีส่งนะครับ ยินดีให้บริการ นี่คลิปนี้ครับคลิปพิเศษครับ รับชมบรรยากาศ การส่งรถนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เรามีรถสไลด์นะครับ ส่งแบบ one by one นะครับ คันต่อคันกันเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ เราก็ยินดีส่งนะครับ ค่าบริการส่งเราคิดตามจริงนะครับ คันนี้นะครับสวยจริงๆ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนถูกใจนะครับ ผมยังพอหาให้ได้นะครับสำหรับรถตู้ Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 17.18 หรือ 18 แท้นะครับ ยังพอหาให้ได้อยู่นะครับเรทราคานี้เทียบกับสเปครถนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ เป็นรถกรมอนามัยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆอยู่ใกล้ๆนะครับ อยากให้ส่งให้นะครับ ทักแชทมาคุยกันได้นะครับ 065 951 951-3374 แบบคันนี้นะครับฮท6109 เช้านี้นะครับ 7:30 นนะครับ จะจัดส่งนะครับ ไปให้ลูกค้านะครับ แค่บอกเวลามาบอกฤกษ์รับรถมา บอกฤกษ์ทำพิธีรถมานะครับ ผมจัดการให้พี่ๆได้นะครับคำนวณเวลานะครับ เพื่อส่งตรงถึงฤกษ์รับรถลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ บริการส่งรถสไลด์แบบคันต่อคันแบบนี้เลย สวยงามนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า หายากนะครับรถตู้ commuter ล็อตกรมอนามัยเนี่ยบริษัทเพชรยนต์นะครับเราได้มาบริษัทเดียวนะครับ บริษัทอื่นไม่ได้มาเลยนะครับ เราซื้อยกล็อตนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับรวมๆกันประมาณ 50 คันนะครับ เราก็เลยได้เกียร์ออโต้นี่ครับมาประมาณสัก14-15 คันนะครับ ตอนนี้ ยังพอหาให้พี่ได้นะครับ อีกประมาณสักคัน2คันนะครับ สนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ หาอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้พี่ๆนะครับ หากพี่ๆประกอบอาชีพพนักงานบริษัทรับราชการหรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ผมอาจจะจัดหานะครับ โปรอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้นะครับต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยไม่เกิน 3% นะครับประมาณ 2.99 2.79 นะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ๆท่านไหนอยากได้รถตู้ไปใช้แต่ ต้องรอนะครับผ่อนอยากจะผ่อนสักปีหน้าอะไรเงี้ยช่วงนี้ครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับซื้อตอนนี้ผมจัดโปรให้พี่ๆผ่อนปีหน้านะครับผ่อนต้นปีหน้าได้เลยนะครับ อยากจะดาวนะครับหรืออยากจะจัดเต็มนะครับ มาปรึกษากันครับ add ไลน์มานะครับ PEK152 หรือ add ไลน์หรือโทรที่เบอร์ 065-951-3374 นะครับ จะมารับเองหรือจัดส่งรถสไลด์ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ 6109 เนี่ยไม่ใช่ซื้อในนามบุคคลนะครับซื้อในนามบริษัทซื้อในนามบริษัทบริษัทเพชรยนต์ก็ยินดีนะครับ ยินดีให้บริการเหมือนกันนะครับขอให้บริษัทนะครับของท่านนะครับที่ได้รถคันนี้ไปนะครับเอาไปใช้งานในบริษัทเนี่ยขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นบริษัทอุปกรณ์การแพทย์แห่งหนึ่งนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ทำมาค้าขึ้นนะครับกำไรนะครับเป็นร้อยเป็นพันล้านกันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับไว้คันต่อไปนะครับ อยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับอยากให้นึกถึงเป็กเอาไว้นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับทั้งการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ ยินดีมากๆเลยถ้ารถตู้นี้ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นะครับเรารับเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็มีสต็อกให้พี่ๆพร้อมตลอดนะครับอยากได้รุ่นไหนคันไหนสเปคไหนนะครับสนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับนี่สต็อกเรานะครับต้องบอกเลยว่า ตอนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรามีสต็อกรถพร้อมขายประมาณ400คันนะครับ รถกระบะรถเก๋งรถตู้นะครับมีครบเลย เนื้อที่บริษัทนะครับมากกว่า5ไร่นะครับ รถตู้เนี่ยตอนนี้เรามีประมาณ เกือบ30คันนะครับแต่ว่าจะเป็นเกียร์ manual เนี่ยซะเยอะนะครับรถใหม่เข้ามาเกียร์ manual เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยเป็นเกียร์ manual ปี18นะครับ ไมล์น้อยๆนะครับไมล์ตั้งแต่ 33,000 นะครับจนถึง 50,000 กลางๆนะครับเข้ามาประมาณสัก 5-6 คันนะครับล็อตนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามี Navigator ติดให้นะครับเบาะ VIP นะครับ เบาะ VIP กล้องหน้ากล้องหลังนะครับจอ Android ติดเนให้แล้วนะครับ แล้วก็ ไมล์นะครับน้อยมากๆนะครับ ไมล์สดๆน้อยๆนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจเกียร์ manual ไมล์น้อยก็มีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทักแชทเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ จากลานะครับ 6109 นะครับ อีกคันนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านสนใจวันนี้นะครับ ถูกจัดส่งนะครับ ให้บริษัท การแพทย์นะครับ แห่งหนึ่งนะครับ แถวรามอินทรานะครับ ยังไง ขอตัวก่อนนะครับ วันนี้ จังหวัดไหนผมก็ยินดีนะครับ ประสานงานจัดส่งให้ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ